สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิมบอกได้เลยว่าใครที่เป็นแฟนรถกระบะสายลุย ต้องไม่พลาดรุ่นนี้ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก โตโยต้า ไฮลักซ์ Revo สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดจดตั้งแต่กระจังหน้าไปจนถึงไฟท้าย โดยเฉพาะกระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมีความทันสมัยมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมแบบแมทริกเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นแม้ขับขี่ในเวลากลางคืน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความดุดันให้รถดูทรงพลังมากยิ่งขึ้น เส้นสายบนฝากระโปรงและตัวถังด้านข้างดูสปอร์ตและทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกบึกบึน ส่วนด้านท้ายของรถมาพร้อมกับไฟท้ายแบบเลดที่ออกแบบให้ดูพรีเมียมยิ่งกว่าเดิม และที่สำคัญบรรดาอุปกรณ์ตกแต่งภายนอก เช่นราวหลังคาบันไดข้างหรือกันชนหลังก็ถูกออกแบบมาให้ลงตัวกับภาพลักษณ์ของรถแบบสุดๆในด้านสมรรถนะ โตโยต้า ไฮลักซ์ Revo สองพันยี่สิบเจ็ด มากับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้แรงขึ้นกว่าเดิม โดยให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal หรือ Power Mode ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะการขับขี่และสภาพถนน ช่วงล่างของ Hilux Revo สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะวิ่งบนถนนเรียบหรือทางขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ระบบพวงมาลัยแม่นยำตอบสนองดีในทุกความเร็วระบบเบรกก็ไว้ใจได้ทั้งในสถานการณ์ปกติและฉุกเฉิน เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งแกร่งและควบคุมได้ดีเยี่ยม ห้องโดยสารภายในของ โตโยต้า ไฮลักซ์ Revo รุ่นใหม่นี้ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน การออกแบบภายในเน้นความเรียบหรูและใช้งานง่าย เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น พร้อมวัสดุคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มพรีเมียม หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างลงตัว แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ Head-Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล ลำโพงคุณภาพสูงให้เสียงกระหึ่มทั่วห้องโดยสาร ช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่ง ซ้ายขวาเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ และฟังก์ชันอุ่นเบาะสำหรับภูมิอากาศหนาว ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มให้เช่นเคย Hilux Revo สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบทิศทางช่วยจอดรถได้อย่างปลอดภัย ในส่วนของราคา Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบเจ็ด จะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่นขับ สอง และขับ สี่ โดยราคาเริ่มต้นในไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจพุ่งไปถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ทันสมัย โดยสรุปแล้ว โตโยต้า ไฮลักซ์ Revo ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถือเป็นการยกระดับรถกระบะในตลาดเมืองไทยให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น ทั้งในด้าน